มาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเสร็จเรียบร้อย นี่ ใส่แครอท แครอทมา น้ำซุป อือหือ อืม แซ่บๆพี่น้อง ทำเองกินเองอร่อยเอง สุดยอดเลย ปิดไฟก่อน มันสิแห้งก่อน อันนี้มันพริก พริกก็เฮ็ดเอาเองเด้อพริกนี่ เห็นบ่ ใส่หมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด หอมเจียว ใส่แล้วใส่อีก โอเคนะคะ พริกไทย เอาน้ำส้มใส่ ปรุงบัดคนบัด โอ้ย ออกแล้วเนาะ อันนี้ก็ เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง แซ่บๆเองเลย อืม ไปไปกินนำกันบัดนี้ อืม แซ่บหลาย